สวัสดีค่ะทุกท่านนี่นะคะ อันนี้คือของที่เราจะใส่ไปในกล่องปันสุขนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราเตรียมแพ็คของกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เรากำลังจะแพ็คของค่ะ เรากำลังจะแพ็คของส่งไปให้นะคะ นี่ นี่ค่ะ ฝากด้วยนะคะทุกท่านกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องชมพู่พากินเที่ยวนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องมาบอกว่าวันนี้เราได้ทำตามที่เราหวังไว้นะคะ ตั้งใจอยากจะทำแต่เราหวังไว้เยอะกว่านี้ แต่ณตอนนี้คือทำได้แค่นิดๆหน่อยๆค่ะ นั่นก็คือ กล่องปันสุขนะคะ วันนี้เรามาทำกล่องปันสุขกันค่ะ กล่องปันสุขคืออะไร คือความสวยความงามให้สาวๆที่เข้ามาติดตามในช่องนี้นะตอนนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะที่เข้ามาติดตามเพื่อกระตุ้นยอดกันนะคะ อืมพอติดตามเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีส่วนร่วมด้วยกันเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะทำกิจกรรมทำโน่นทำนี่ด้วยกันนะคะ สาวๆ หรือว่าทุกๆคนที่เข้ามาติดตาม ใครที่เข้ามาแล้วอยากจะมาติดตามก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ที่เข้ามามาติดตามนะคะ เราจะสร้างฝันไปด้วยกันค่ะ ฝันของเราคือเราอยากไปช่วยคนจนคนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับที่เขาทำทำทำกัน แต่เราอาจจะฝันไกลไปไกลตัวไปนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอความกรุณาทุกๆท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อันนี้คือกล่องปันสุขอันนี้คือเรามาฉลองยอดวิว หกสิบ คนนะคะสำหรับคนอื่นคือแสนซับแสนคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของเรา หกสิบ คนเราก็ดีใจมากแล้วนะคะ วันนี้ทำได้ ก็โอเคอะถือว่าโอเคนะคะวันนี้ คือเรามา มาแบบ มาทำด้วยใจอะค่ะมาทำด้วยใจแล้วก็ให้แบบ ให้ทุกๆท่านในนี้นะคะ คือได้ร่วมกิจกรรมทำโน่นทำนี่อะไรอย่างนี้เราก็จะมา ทำกล่องปันสุข เท่าที่เราทำได้นะคะกล่องปันสุขอันนี้ นี่ค่ะอันนี้เลยนะคะพวกนี้ค่ะเป็นพวกนี้นะคะ เราจะทำ ส่งไปให้ กับ ทุกๆท่านที่ติดตามในช่องนี้นะคะเท่าที่เราทำได้นะตอนนี้นะคะ แต่เราหวังหวังเยอะไป หวังเลยแหละหวังว่าเราจะมีแบบ ได้ไปช่วยคนนั้นช่วยคนนี้แต่ต้องขึ้นอยู่กับทุกๆท่านด้วยนะคะช่วยกันสนับสนุนด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เราทำได้เท่านี้ค่ะ คือแบบว่า ทำได้เท่านี้ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วอะ ก็ไม่คิดว่าจะทำได้นะ ตอนแรกก็มีความรู้สึกว่าหุ้ยฉันจะทำได้ไหมฉันอยากทำแบบนี้ฉันอยากให้ฉันอยากทำกล่องปันสุขบ้างอะไรอย่างเงี้ย พอมาดูดูก็หุ้ยเราทำได้นี่ พอเรามีอยู่แล้วโดยที่แบบว่าช่วงนี้เรา ไม่ต้องไปแบบ เสียเงินหรือว่าอะไรสักอย่างที่ทำแบบกล่องปันสุขเยอะๆเพราะ ก็ รู้ๆอยู่นะคะช่วงนี้ แต่ สิ่งที่เรามีตอนนี้เราสามารถช่วยได้เลยนะ แต่ไม่ได้ไม่ใช่ทุกคนนะคะไม่ใช่ทุกคนณตอนนี้นะคะ เราอาจจะเลิกทำ หรือ ไปไม่ถึงอะไรเงี้ยหรือท้อก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สำหรับเราเราอยากแจกอยากทำกล่องปันสุขให้กับทุกๆคนนะคะ คนที่ลำบากหรือว่าคนที่อะไรเงี้ยเราอยากทำเพราะเรารู้ว่าความลำบากเป็นยังไงเนาะ เราก็เลยอยากทำอยากอะไรยิ่งตอนนี้เนาะยิ่งแบบ ไปดูในช่องของ คุณพิมรี่พายคุณเอิร์ธ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอุ๊ยฉันอยากทำแบบนี้ฉันอยากทำแบบนี้ถ้าฉัน ประสบความสำเร็จฉันจะทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาก็ ฝากกดติดตามกด ไลค์เราได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะไม่ถูกใจใครหรือว่า ไม่เข้าตาก็ขอโทษด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ